สวดมนต์สวดมนต์ก่อนนอน บทสั้นๆสวดเพื่อเปลี่ยนชีวิตนุ่นนำชีวิตให้ดีขึ้นสวดทุกคืนก่อนนอนชีวิตเจริญมากยิ่งขึ้นบทสวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆถ้าพร้อมแล้วเริ่มสวดกันเลยใช้สองมือประนมแล้วทำจิตใจให้สงบจากนั้นให้ระลึกถ,ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วตั้งจิตตามบทสวดมนต์ก่อนนอนดังต่อไปนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอนอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบหนึ่งครั้งสวากขาโตภควัตตาธรมโม ธรรมมังนมัสสามิกราบหนึ่งครั้งสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังคโฆสังฆังนามามิกราบหนึ่งครั้งพุทธบูชามหาเตชะวันโตขพเจ้าขอบูชาพระพุทธขอให้ขพเจ้ามีเดชเดชะธรรมะบูชามหา ปัญญาวันโตข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญา อันยิ่งใหญ่สังฆบูชามหาโพคะว่าหูข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยะสมบัติติโลกะนาถังระตะนัตยังอภิปูชยามิข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งส3มสาภพภูมิ ปันธามิเจติยังสัพพังสัพพัตฐาเนสุปฏิตะทิตัง สารีริกธาตุขอบูชากราบไหว้พระสถูปซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆมหาโพธิงชินะโยจะพุทธรูปังสกะลังสทาขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์และตนพระศีมหาโพธิ์ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ ตาเจ้าตราสัสูลทิสาทิโสเอหิภูมิโมโอมมะภูมิมาอาคัตฉันตุขพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีและพระแม่ งคาทุกทิศทุกทางทั่วสากลพิภพมนุษย์สานางสหายังปิโยเทวาสีหาราชาเอหิจิตังปิยังมะมะขอมนุษย์ทั้งหลายองค์เทพเทวาทั้งหลายสัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลายจงมีจิตที่เป็นมิตรสามคัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทิน ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้คอยทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอยทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุกายสุขใจตลอดไปค่ะ